สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็เยอะ ตอนนี้เรามาเล่นอะไรกันดี ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะให้ทุกคนโหวตนะคะว่าอยากจะให้เราทำอะไรมากที่สุดนะคะ ให้คอมเมนต์มานะคะ โอเค เริ่มค่ะ อันดับแรกนะคะทำเกมทำคลิปเกี่ยวกับเกม อ่ะ ก่อนที่จะไปพูดต่อ อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะ แค่ต้องการไลค์แค่นี้ ทุกคนช่วยกดไลค์นะ ช่วยกดไลค์ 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 แค่กดไลค์ให้เรานิดเดียวนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือแบบแรกนะคะ เรามีสองแบบทุกคนโหวตเรามีสามแบบให้ทุกคนโหวตนะคะ แบบแรกก็คือเน้นอะไรมากนะคะ เน้นแรกคือเน้นเล่นเกม คือแบบเล่นเกมแบบเล่นเกมแบบมีคลิปเล่นเกมเยอะกว่าคลิป vlog นะคะ หรือว่าอันที่สองคือคลิป vlog มากกว่าคลิปเกมนะคะ แล้วก็คลิปข้อหัวข้อที่สามนะคะ ให้ถ่ายคลิปเล่นเกมกับ vlog ให้มันเสมอต้นเสมอปลายคือเท่ากันนะคะ ลงคลิปแบบวันหนึ่งมีเล่นเกมหนึ่งหนึ่งคลิปมี vlog หนึ่งคลิปอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากให้เราเนี่ยเน้นเกมกดหนึ่งคอมเมนต์นะ กดหนึ่งถ้าส่วนที่จะให้เราทำ vlog มากกว่าก็กดสองถ้าอยากให้ทำ vlog กับเกมด้วยกัน ให้มันเท่ากันนะคะ เออประมาณนั้นแหละ เราไม่ถูกเหมือนกัน ก็กดสามมานะคะหรือว่าใครจะเอาแบบนี้ก็ได้ แบบถ้าจะเลือกสองอย่าง แต่ไม่อยากจะกดสามก็ กดหนึ่งสองมาเลยก็ได้แบบนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนลาไปก่อนนะคะสำหรับขอบคุณมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ ไม่ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะ แค่ทุกคนขอให้ทุกคนอ่ะกด subscribe กดแล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ จะได้รับชมคลิปก่อนใคร แล้วก็แค่ไลค์แค่กดไลค์ให้นะคะ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับในการที่ทุกคนเนี่ยจะได้ดูคลิปของเรานะคะ แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ